แล้วก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งฮะในคลิปที่แล้วเราได้ทำการสร้างบ้านไปนะฮะแล้วก็สร้างพื้นที่ไปอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันหน่อยฮะว่าพื้นที่ที่เราสร้างนี้จะเป็นยังไงนะครับคลังเห็นกันแล้วนะส่วนตรงนี้ฮะเป็น ที่รักษาพยาบาลนะฮะเหมือนกับเป็นห้องพยาบาลนั่นแหละนอนได้2เตียงมีลิลลี่คุมอยู่ตอนนี้ไปดูด้านนอกกันดีกว่า
Later.
มาเริ่มมาที่ส่วนแรกที่เราเลือกที่จะสร้างกันก็คือ Research นะฮะส่วนของในการค้นคว้าวิจัยต่างๆนะฮะแล้วก็นี่ฮะเป็น sleeping area นะครับพื้นที่ในการพักผ่อนนะฮะเป็นที่นอนเห็นบอกว่ามี8เตียงแต่นับดูแล้วไม่ถึง <laughs> โอเคพื้นที่ต่อไปฮะเป็น cooking area นะฮะมีจานไม่ได้ล้างอยู่ด้วย อ้าว เอ๊ะแค่เล็งนี่ก็เวลอัพเลย <laughs> โอเคแล้วพื้นที่สุดท้ายฮะตอนแรกผมจะทำเป็นที่นั่งกินอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากันนะฮะแต่ระบบแนะนำมาว่าให้เราเนี่ยสร้างเป็น garden ดีกว่าผมก็เลยเลือกที่จะสร้าง garden นะฮะแล้วก็มันจะมี combo อยู่ก็คือถ้าเราเอาอาหารเนี่ยไปแปรรูปเป็นพลังงานก็ได้เหมือนกันนะฮะโดยการเนี่ยฮะ research เปลี่ยนอาหารเป็นพลังงานฮะเท่านั้นเราก็สามารถผลิตพลังงานได้โดยไม่ต้องฟาร์มก็ได้อาหารก็มีนะฮะที่เหลือก็อาจจะต้องฟาร์ม material กระสุนและก็พยาบาลนะฮะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฮะเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างต้องฟาร์ม <laughs> ผมก็เลยตัดช่วงฟาร์มทิ้งฮะแล้วก็เหลือไว้แต่เนื้อเนื้อฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่เนื้อเรื่องหรือว่า quest หลักของเรากันต่อนะครับ ในระหว่างที่เราเล่นเดี๋ยวมันจะมีวอลบอกอยู่นะว่าใครต้องการพื้นที่ปลอดภัยหรืออะไรเงี้ยฮะให้ มาที่นี่
All due respect, Your Honor, we're stretched too thin as it is.
ครับ เราก็เลยต้องมา ตรวจสอบกันหน่อยฮะว่าที่นี่มัน มีอะไร
You got half my guys guarding the dispensary instead of out there pushing these things back.
และ ก็ได้พบกับคน 2 คนฮะ ตอนนี้กำลัง พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ๆเนี่ย
I understand the difficulty, Sheriff, but I don't know what you expect me to do about it.
เราไปได้ยิน มาโดยที่ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะ
We only have so many trained officers left, and I'm not comfortable with the prospect of arming civilians
โอเคครับ ก็พอที่จะจับใจความได้ว่า เธอเนี่ยไม่
If you'd let me start training them, I...
สบายใจที่จะ ให้ประชาชน
We'll discuss this later, Sheriff.
ทั่วไปฮะถือปืน คอยป้องกันหรืออะไรประมาณนี้แหละมั้งเพราะว่าเธอเนี่ยยังมี
We have a visitor. Welcome. I suppose you've heard our broadcasts?
เจ้าที่ฝึกหัดอยู่อีกจำนวนพอสมควรนะฮะทางตาลุงผู้ชายนี่เขาก็เลยอาสาที่
Well, it's all true. We have a safe, secure society here, governed by the rule of law.
จะ train ให้แต่เดี๋ยวจะมาคุยกันที่หลังอีกครั้งหนึ่ง
Work with me.
นะครับอ่ะตอนนี้ฮะเราก็มาตาม
I'll explain.
เสียงสัญญาณนะฮะก็ได้มา
You have a society.
รู้จักกับ
I'm sorry, what exactly happened to the United States <laughs> while I wasn't looking?
ลอตัน สรุปคร่าวๆเลยฮะเหมือน เธอเนี่ยกำลังรวบรวม
And of course, our firearms will be surrendered.
คนประชาชนทั้งหลายที่ ได้ยินเสียง
Only duly appointed law enforcement officers are allowed to go armed.
broadcast ของเธอเนี่ย ให้มารวมกันที่นี่นะฮะโดยสิ่งที่เธอเนี่ยจะเสนอให้คือความปลอดภัยอยู่กัน
Right. Well,
ได้สบายๆ
thank you very much for the offer, but we're doing just fine on our own.
แต่จะต้องโดนยึด พวกปืนพวก อะไรทั้งหลายและแน่นอนครับ
And I'm damn sure not surrendering my guns while the streets are full of flesh-eating dead people.
เราจะ ไม่เห็นด้วยนะฮะว่า สิ่งที่เรามีอยู่สิ่งที่เรา เอาตัวรอดอยู่
I'm very sorry to hear that.
นะครับมันก็ต้องใช้
We'd certainly prefer it if people joined us freely,
<laughs> ก็เลย ตอบปฏิเสธไปที่จะเข้าร่วมนะครับ
before the issue has to be forced.
Is that a threat?
นะมีข่มขู่ด้วยนะฮะข่มขู่ประมาณว่า
Just a reminder that the Wild West doesn't last forever.
ถ้าไม่เข้าร่วม เนี่ยก็อาจจะเสียใจในภายหลังนะฮะ <laughs> ก็นั่นแหละครับเป็นเรื่องราวคร่าวๆสรุป มาย่อๆให้เข้าใจง่ายๆ
Don't take it personally.
แล้วกันนะครับอ่ะตอนนี้ฮะ
He's under a lot of strain.
ยังไงข่าว
We're penned in pretty good by these things, and like you might have heard,
เหมือนเขาจะบอกว่าไม่ต้องเครียดฮะไม่ต้อง
we're short-handed.
ซีเรียสอะไรเธอเนี่ยมีเรื่อง
Tell you what,
ให้เครียดเยอะ
help me clear some of these problem areas out, and I'll vouch for you.
คิดเยอะก็เลย พูดออกไปประมาณ นั้นนะเขาก็เสนอมาว่าเอางี้ดี
Put in a good word, maybe
กว่ามาช่วยกัน เคลียร์พื้นที่
set up some kind of trade arrangement.
ดีกว่า มาช่วยเคลียร์ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ตรงไหนอะ ตรงไหนอะอ๋อยังต้องคุยอีกรอบหนึ่งก่อน มาตรงไหนฮะ
Feel like lending a hand?
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเอสผมเหนื่อยแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรฮะขี้เกียจกลับแค่ stamina ลดลงนิด
I'm on it. Hope you're geared up.
หน่อยไม่เต็มเท่านั้นเอง
We've got a few infestations to deal with.
โอเคครับเหมือนจะภารกิจไม่ยากฮะแค่ไปเคลียร์พวกบ้าน infest นะฮะบ้านที่มีสีแดงๆนะครับตรงนั้นก็จะเจอกับ Screamer
Whatever you say.
Of course, my wife didn't agree, but
โอเคครับ Screamer ที่ นี่ 2 ตัวนะฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีฝูงซอมบี้
never you mind.
alert อยู่ใกล้ๆด้วยนะฮะเมื่อกี้ขึ้นข้อความมาเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่าดูแล้วโล่งๆมี2ชั้นอาจจะอยู่ชั้น2นะฮะสำหรับ Screamer เข้ามาได้แล้วครับโล่งเลยฮะโอ้โหข้างนอกโดนกัดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งทำไมไม่เข้ามาด้วยครับเนี่ยอ้อมเลยหนึ่งทีไม่เข้าฮะ เขาไม่เข้าเราต้องออกไปใช่ไหมอุ้ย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 ติดตันแล้วซอมบี้มา มองไม่เห็นเลยผมยังหาทางขึ้นไม่เจอเลยอยู่นั่นเลยเปล่าวะทางขึ้นอ้าวเข้ามาละทางขึ้นอยู่นี่ปะ ไม่ใช่ครับนี่มันห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำแบบเปิดโล่งมากเลยนะครับเนี่ย ฟาดไปสักทีนึงนะฮะมุมมองแคบมากเลยแต่มาอยู่ที่แคบๆเอ๊ะทางขึ้นอยู่ไหนครับเนี่ยข้างนอกนี่เหรอ โอ้โห มาเพียบอ้าวนี่ไงทางขึ้นใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอาซอมบี้นี่ก่อนดูถ้าโดนล้อมครับหยุดส่งเสียงครับเรียบร้อย โอเคน่าจะเคลียร์นะฮะ ข้างหลังนี่น่าจะเป็นทางขึ้นหนีไฟมันน่าจะมีบันไดอื่นเดี๋ยวผมลองดูสักหน่อยบ้านหลังนี้มันเป็นยังไง
Go on.
อ้าวทางขึ้นอ้าวนี่ไง
Well,
Screamer
I married a machinist and didn't like it when I became a cop instead.
ไม่โดนเหรอ ไม่โดน ฮะติดกำแพง โอเคล้มละ ล้มละ
Finally had enough a few years back.
เดี๋ยว ไปฟาดดี กว่า
Brought our son to live in the city.
ห้ามกรีดห้ามกรีด
Said it was a more enriching environment.
ห้ามกรีดนะครับเคลียร์เรียบร้อยอ๋อบ้านหลังนี้มันแบบทางขึ้นอยู่ด้านนอกนะมันเหมือนกับเป็นสำนักงานนะฮะก็เลยออกแบบมาแปลกๆหน่อยแล้วก็ยังสร้างไม่เสร็จด้วยนะฮะห้องน้ำก็เลยยังโล่งๆอยู่ไม่มีประตูนะอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างบนกันหน่อยดีกว่าฮะผมเห็นข้างล่างมันมี material ให้ฟาร์มได้แล้วเดี๋ยวไปดูด้านบนกันสักหน่อยมันจะมีอะไรที่เราสามารถแบกกลับบ้านเป็นของฝากได้หรือไม่นะฮะ ตะเอ๋บ้านยังแดงอยู่เลย infest ยังไม่เคลียร์เลยฮะมีตั้ง4ตัวโอหลบก่อนแล้วก็สวนกลับไปสวนกลับไปหลบก่อนนะฮะพลิ้วๆเอาเดี๋ยวนะ ทำไมสองคนไม่มาช่วยเลยฮะหลบก่อนนี่หลบหลายรอบเลยหลบก่อนยังไม่มาอีกเลยฮะ stamina ผมจะหมดแล้วหลบจะไม่ไหวแล้วเนี่ยหลบก่อน <laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วโอ้โหโดนข่วนจนได้เดี๋ยวยิงดีกว่าโอ้โหเพิ่งจะมาฉันรอนายมาตั้งนานเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งอ่ะช่วยหน่อยก็ได้ช่วยหน่อยก็ได้ฟาดไปหนึ่งทีนะฮะเรียบร้อยโอเคเคลียร์ขาวยัง บ้านยังไม่ขาวเลยอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น โอเค เคลียร์เคลียร์จริงๆ
Sorry.
ข้างบน นี้ก็ไม่มีของฝากเลยนะฮะ
Not your fault. I just hope things there aren't as bad as they are here.
เดี๋ยวลงไปด้านล่างไปเอาของฝากเป็น material pack กลับบ้านดีกว่า
Area secure. Okay, let's get started.
อ้าว ยังไม่จบฮะ ยังมีอีกนะครับ ยังมี infest ให้เราเคลียร์อีก แต่เดี๋ยวผมขอฟาร์ม material กลับบ้านแป๊บหนึ่งของหายาก มี น้ำมันนะฮะได้มา1ถุง
Keep an eye out to the left.
Sit tight. I'm bringing this stuff home.
ส่วนไอ้กล่องข้างๆนี้ฮะ material อีกถุงหนึ่งโอเคฮะ ไม่เสียแรงที่มาช่วยเคลียร์ infest <laughs> ได้ของฝากกลับบ้าน เดี๋ยวเอาไปใส่รถนะฮะ แล้วเดี๋ยวไป infest พื้นที่ต่อไป อ้าว อยู่ใกล้ๆนี่เองนี่หว่า ทรงเดียวกันเป๊ะเลยฮะ เป็นออฟฟิศเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเหมือนว่าจะสร้างเสร็จแล้วนะฮะ ไม่มี material ให้เราฟาร์มเลย ผมมองไปข้างในนี่คือไม่เจอ screamer เลยฮะ อาจจะอยู่ด้านบน เพราะงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันก่อนดีกว่านะฮะ มันก็เสี่ยงๆหน่อยฮะ มันแคบครับ มุมมันแคบมากละมาแล้วครับหนึ่งตัว อีกตัว โอ้ยิงไม่โดน โอ้ยหลบได้พอดีเลยจังหวะดีสวนกลับไปด้วยการฟาดไปหนึ่งทีนะฮะ screamer อยู่ตรงนู้นเรียบร้อยไปหนึ่งโอ้ยโดนกัดจนได้ นิดหน่อยฮะ นิดหน่อย นิดหน่อยครับ นิดหน่อย ฟาดเลยนะฮะ นอน มีคนนอนฟาดต่อ screamer อีกตัวไปไหนเนี่ย ไม่มี ข้างบนไม่มี screamer แล้วฮะ และข้างบนก็ยังสร้างไม่เสร็จ เหมือนว่าจะมีกล่อง material ให้เราฟาร์มได้ด้วยนะครับส่องหน่อยส่องหน่อย ขอบคุณครับ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย กระเป๋าด้วยล่ะ ได้มาเป็นกระสุนฮะ และ screamer ขึ้นมาเองเลยครับ ดีเลยดีเลย ไม่ต้องตามหา แต่บ้านยังไม่ขาว ส่วนของที่เหลือก็ขยะแล้วฮะ โอเค เดี๋ยวเราอ๋อขาวแล้วมั้งขาวแล้วขาวแล้วขาวแล้ว
That's one.
We should get moving. Lead on.
อ่ะ ยังไม่จบฮะไปต่อที่
Let's do this.
next infestation นะฮะ แล้วจะอ้วนนี่ยังไงฮะ ยังไง ครับล้มแล้วฮะเรียบร้อยแน่นอน
You think it's bad now? You should have seen Marshall in the first couple of days. Damn sure we'd all be dead without
ระหว่าง ทางฮะในอำเภอนี้ก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับจัสลอตันนะฮะ หรือว่าผู้หญิงที่ดูแลเมืองนั่นเองถ้าไม่ได้ผู้หญิงคนนั้นฮะมาช่วยดูแล ป่านนี้เนี่ยเมืองก็คงจะเละเป็นโจ๊กไปแล้วนะฮะ ไม่มีผู้รอดชีวิตอยู่แล้วนะครับ วิธีเนี่ยอาจจะ
Of course, some folks can never see how good they
แปลกๆไปหน่อย แต่มันก็ทำให้รอดมา ถึงปัจจุบันนี้
Mayday, mayday.
ฮะ
Is anyone reading?
มีใครติดต่อ มาฮะ
We're trapped. Lots of zombies outside, and we're out of ammo.
โอ้มี คนติดอยู่ใน ฝูงซอมบี้
Don't know how long we can hold out.
ครับซึ่งตอนนี้ไม่มี กระสุนแล้วนะฮะ
Sit tight.
ไม่รู้ ว่าจะทนได้แค่ไหนต้องรีบไปช่วย
Help's on the way. Come on.
แล้วนะฮะแต่ตอนนี้ฝูง
We can deal with the rest of these infestations later.
ซอมบี้มันก็อยู่ตรงหน้าเรานี่เหมือนกัน
We gotta help those people first.
นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวไปช่วยเอาตรงนี้ก่อนนะฮะ
Finish it off!
เมื่อกี้เราโดบยาแล้วฮะ กิน snack ไปเพิ่ม stamina แบบขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ เห็นได้ว่า stamina ผมตีไม่ลดเลยนะฮะ ก็คือฟาดได้ยาวเลย เราโดบรอไว้แล้วฮะ ขอแค่มี stamina ก็ได้เรื่อยๆ อ่ะหลบก่อนทีนึง หลบอีกทีนึง หลบอีกโอ้หลบไปได้ <laughs> มาเยอะเกินไปฮะ ไม่ไหวแล้ว โอ้มาอีกแล้ว stamina ผมเริ่มเสียแล้วฮะ เดี๋ยวต้องโดบใหม่ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เอานี้ก่อนนะฮะ เอาไม่ต้องโดบแล้วมั้ง เหลือน้อยแล้วฮะ นอนกันหมดแล้วฮะ เดี๋ยวฟาดรัวๆเลย ตัวนี้นอนอีกตัวหนึ่งนะฮะ โอเค โอ้ย screamer ด้วยเหรอเนี่ย ไม่เห็น screamer อ๋อ ตรงนี้บ้าน infest นี่หว่า บ้านแดงแล้วก็ โอ้โห ไม่ทันเบรกไม่ทันเบรกไม่ทันแหมมาดักหน้าประตูเลยโอเคฮะ Screamer เคลียร์บ้านหลังนี้ก็เคลียร์ infest ด้วยนะ เดี๋ยวผู้รอดชีวิตอยู่ที่ไหนตรงนี้มีให้คุยเดี๋ยวค่อยคุยแล้วกันนะฮะไหนครับผู้รอดชีวิต Survivor ของเราอ๋อตรงนี้เปิดได้มีใครอยู่ไหมเอ่ยไม่มีซอมบี้มีให้คุย นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแหมไม่มีซอมบี้สักตัว มีแต่เราเหนื่อย
Don't you worry about it.
<laughs> โอเค ฮะ
We're happy to help.
ช่วยผู้รอดชีวิตไว้ได้ครับ
People,
ส่วนการ ล่า infest วันนี้ฮะ
have a good day there.
เคลียร์บ้าน infest ก็พักไว้แค่นี้นะครับ
The rest of those infestations can wait a while.
ข่าวว่าอย่างนั้นก็เรียบร้อยฮะสำหรับภารกิจหลักของเรานะฮะได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ที่คอยควบคุมเมืองเมืองนี้อยู่นะฮะ
I appreciate the help, though.
Somebody's broadcasting something.
น่าจะเป็นกลุ่มที่ใหญ่น่าดูเลยและยังไงฮะลิล
Give me a second to get it tuned in.
ลี่บอกว่า ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งเบคก้าคอลิน
Damn it, people, how many times do I have to tell you? We need sentries watching the approaches.
กำลังบ่น people ของตัวเอง อยู่นะฮะเหมือน
We're trying,
กับว่าทำไมไม่มีคนสอดส่อง
but there's no good place to post sentries around here.
พื้นที่ ฮะประมาณว่ามีซอมบี้มาบุกมั้งแล้วก็ไม่รู้
I guess we're gonna have to fix that.
ซึ่งบ๊อบก็แก้ตัวไปว่ามันไม่มีพื้นที่ที่บอกว่ามองเห็นซอมบี้แบบจุดดีๆอ่ะไม่มีจุด good point อะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยมองไม่เห็นเรื่องราวก็มีแค่นี้แหละครับ และจากเรื่องราวเมื่อสักครู่นี้เลยฮะทำให้เราต้องมาเยี่ยมเบกก้ากันหน่อยเบกก้านี่ก็คือกลุ่มที่เราช่วยแจ็คไว้นะฮะก็คือเคยช่วยไว้อะมาเยี่ยมกันหน่อยไหนมันมีปัญหาอะไรน่าจะเป็น quest หลักนะฮะก็เลยตามมา
Heard on the grapevine you might need a hand.
Yeah?
เขาจะสร้าง
Huh.
อะไรสักอย่างหนึ่ง Set up Defense หน้าที่
No sweat.
ของเราก็คือ
I'll help run interference while your people work.
ปกป้องคนงานของเขานะฮะเป็น ภารกิจป้องกัน
Guess that's two I owe you.
ละมั้งเพราะว่า
I'll meet you out front.
กลุ่มคนเขาฮะกำลัง จะสร้าง
We need to build some watchtowers, like they have down at the courthouse.
Watch Tower นะฮะ เอาไว้สอดส่องนั่นเอง
It's a fairly...
ก็ตามที่เธอบ่นๆเมื่อสักครู่นี้แหละฮะมันมองไม่เห็นซอมบี้ไงซอมบี้มาบุกไงเลยต้องหาที่สูงๆกันสักหน่อย
What is it, Quentin?
You know.
หน้าที่ของเราฮะก็ปกป้องกลุ่มคนพวกนี้ครับโอ้ดีนะที่ยังมาช่วยนึกว่าจะให้ตีซอมบี้อยู่คนเดียวฉันจะเหนื่อยแล้วดูซอมบี้มาบุกครับโหอย่างเยอะเลยอย่างเยอะเลยถ้าเคลียร์คนเดียวเนี่ยแตกแน่ๆ
We can deal with this later.
<laughs> โอเคเอาตัวนี้ก่อน นอนอยู่นะฮะส่วนคอนตินนี่ยังไงครับเหมือนจะบ่นอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่ทันได้อ่านเลยซึ่งถ้าให้เดาๆฮะตอนนี้เหมือน กับ a lot ซอมบี้น่าจะ
Damn it.
ติดซอมบี้อ่ะมาไม่
Come on, then.
ได้ซึ่งตรงนี้ก็ติดเหมือนกันแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้นั่นไง
Bail 'em out.
quest ขึ้นแล้วฮะ Protect the Walker อ๋อติดซอมบี้อยู่ตรงนู้นฮะไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลเดินไปให้ถึงแต่ตอนนี้เหนื่อยแล้วครับว่าจะโดบแต่เดี๋ยวเอาตัวนี้อีกตัวหนึ่งดีกว่าอ่ะติดกำแพงเรียบร้อยโอ้โหไม่ไหววะต้องโดบแล้วฮะแล้วก็ไปช่วยเพื่อนที่อยู่ตรงนู้นครับโอ้โห ไม่ใช่ฝูงซอมบี้ฮะแต่เป็นลูกพี่ลูกพี่กำลังกินเลยลูกพี่กำลังกินเลยลูกพี่โกรธแล้วนะโอ้โห อย่างโหดนะฮะแล้วดู เพื่อนดูเพื่อนเพื่อนดิฮะไม่คิดจะใช้ปืนกันหน่อยเหรอ โดนจับกระบาลแล้วเบก้าเดี๋ยวก่อนเรียบร้อยโอ้ไม่ใช้ปืนกันเลยนะพวก
Anyways, like I was saying, the watchtowers were my idea, but Quentin designed them.
เธอ ดีนะตัวนี้ นี่เอาปืนดีมาครับเป็น ลูกซองที่บอกว่า
He's pretty clever when it comes to building stuff.
ยิงแล้วมีประกายไฟครับยิงแล้วติดไฟแต่พอมายิงลูกพี่คนนี้ครับคือ
Girls, not so much.
ไม่ติดไฟเลยอ่ะ
Trouble in paradise.
ถึกมากฮะต่อ ไปครับไป
God, you can't started.
ปกป้องต่อนะ น่าจะยัง
The other night we had a pretty close call, right?
สร้างไม่เสร็จลูกพี่มากวน
I mean, zombies were inside.
ได้ defense กัน ต่อ
We were all freaked.
ผมว่าเดี๋ยวผมแก้ Max Stamina กันก่อนดีกว่าฮะเหนื่อยๆแบบนี้ฮะกินกาแฟช่วยได้นะครับ ตรงนี้มีกาแฟขาย พอดี
Okay, we got some more materials headed your way.
นะฮะ Stamina ของเราก็จะฟื้นคืนกลับมานะ ครับ
They're loaded down pretty good, though.
คอนตินฮะ ติดต่อมาว่าตอนนี้เนี่ยต้องการคนคุ้มครองนะฮะ
Escort would be helpful.
escort ซึ่งก็อยู่แค่ตรงนี้ฮะ คอนตินนี่น่าจะไปเก็บ material มาให้นะครับ เอามาสร้าง tower เนี่ยแหละ อ่ะ มาช่วยกันหน่อย และดูจาก map แล้วด้านหน้าก็น่าจะมีปัญหานะฮะ เอามากันหมดเลยนี่หว่า มาช่วยกัน escort <laughs> แต่เรามาถึงก่อน โอเค ไปเคลียร์ซอมบี้ด้านหน้าฮะ ยังสร้างไม่เสร็จแล้วก็ยังมาเรื่อยๆเลย จบกันไปอย่างรวดเร็วนะฮะ เพื่อไม่ให้ เป็นการเสียเวลา
I don't know.
ไม่มีบอสสักตัวไม่มีซอมบี้แบบ special สักตัวนะฮะ material ก็มาเพิ่มแล้วครับ
I mean, he seems like a nice enough guy. He was just sad, you know? And if he doesn't knock off this clinging vine thing, I think I might throttle him.
น่า จะสร้าง กันต่อแล้วก็ตรงนู้นฮะ มีฝูงซอมบี้กำลังเดิน
So,
มา
how's it coming out there?
โอ้โห
See what I mean?
ยังมาไม่เลิกว่ะ ผมนึกว่าตะกี้นี่ wave สุดท้ายแล้วฮะ ยังมีอีก wave หนึ่ง แต่มันจะยิงปืนก็ไม่ได้เดี๋ยวไอ้ฝูงนี่มานะฮะ ไอ้ฝูงที่เดินตรงถนนแล้วครับ
Zombies up ahead.
เอาแค่ตรงนี้ฮะ ฆ่ากันแบบ
Through, go around.
เงียบๆไม่ใช้ปืน โอ้โห อยู่กันเป็นกลุ่ม อยากจะเอาลูกซองสาดเลยเกิน ถ้าไม่ติดฝูงซอมบี้ที่อยู่ใกล้ๆนี่คือจัดแล้วนะ <laughs> โอเคฮะ น่าจะเคลียร์ อุ๊ย อุ๊ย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 ตัวพิเศษ ตัวพิเศษ feral feral เจ้าตัวนี้ฮะ มันเร็วมากครับ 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 เร็วมาก แต่โดนลุมขนาดนี้ก็แตกพ่ายนะฮะ อ่ะ ฝูงซอมบี้ตรงนั้นยังไม่แตกตื่น tower เมื่อไหร่จะเสร็จครับ ยืนรอจนซอมบี้แบบเดินไปนู่นแล้วฮะ เดินผ่านหน้าบ้านไปไกลแล้ว tower อ่ะ เสร็จสักที
That gonna do?
tower นี่ก็
Should give us some protection anyways.
คล้ายๆกับบ้านเราเลย บ้านเราก็ สร้างประมาณนี้
We would have lost a lot of people without you.
<laughs> เอาโดนซอมบี้ไม่ใช่
That counts for something in my book.
น่าจะเป็นนายอำเภอ sheriff
Anyway, thanks for the...
คาว นะฮะ
Oh, what the fuck?
ทักทายแบบสุภาพ
Hold it right there.
<laughs> หยุดตรงนั้นฮะ
Hands where we can see 'em.
แล้วก็เอามือไว้ในที่ที่ฉันมองเห็น
Whoa, easy there, Alex.
โอ้ใจเย็น
It's me,
ใจเย็นอเล็กอเล็กไหน
Sheriff Carl.
วะ
Look, we don't want any trouble. We're just here to talk.
เป็น ชื่อเก่าเบกก้าหรือเปล่า แต่นาย อำเภอนี่เหมือน
Yeah, you wasted a trip.
ว่าจะมาคุยเฉยๆ ฮะ ไม่อยากจะมีปัญหาอะไร
Turn around, walk away, and forget you ever saw this place.
มากมายนะ ส่วนเบกก้าฮะก็ไล่กลับไปครับไม่อยากคุยด้วย
Huh? Wait,
และคอนตินครับก็
who's Alex?
Forget it.
ถามฮะใครคือ
We're not interested in signing up with your little society.
อเล็กครับเบกก้าไม่บอกฮะลืมมันซะ และก็บอกนาย
Ease up, Becca.
อำเภอให้กลับไปฮะไม่คิดว่าจะไปรวมกลุ่มกับ
Not everybody's out to kill us and take our stuff.
It doesn't take everybody.
พวกเขานะครับ ก็แปลว่านาย อำเภอเนี่ยเหมือนว่าจะมา
Just one.
All right,
ชักชวนโน้ม น้าวให้ไปอยู่กับ
we'll go.
พวกลอตันละ
We're not here to pressure anybody.
มั้งเท่าที่อ่านดูก็ น่าจะประมาณ
You folks stay safe now.
นั้นนะ แต่เบกก้า ก็น่าจะรู้ทันแหละ
Hope you're keeping your nose clean, Alex.
ฮะว่าถ้าไปก็คงจะโดนยึดปืน ก็เลยไม่อยากจะไปละมั้ง ซึ่งก็นั่นแหละฮะ มันก็จะมีข้อกังขาใหม่ว่าอเล็กคือใครวะ ด้วยข้อสงสัย
Something's been bothering me.
ของคอนตินนะ
I can't quite shake it.
ฮะมันก็เลยทำให้เกิด quest นี้ขึ้นมา
People been looking at Becca and whispering a lot lately, and
ว่าทำไม sheriff เนี่ยถึงเรียกเธอว่าอเล็ก
then there was that whole thing where the Sheriff kept calling her Alex.
ซึ่งก็เป็นข้อสงสัยของคอนตินนะฮะเอาจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะยุ่ง
Maybe it's none of my business, but
หรอกแต่มัน
if you happen to run into him,
ก็อยู่ในกลุ่ม เดียวกัน นะเขาก็อยากรู้ว่า
could you ask him what he knows? I really like this girl.
มันเกิดอะไรขึ้นเขาก็เลยเรียก เรามาที่นี่ฮะก็นะให้เราเนี่ยไป
I just want to make sure I'm not making a mistake.
investigate เบก้า background นะครับก็ตามสืบพื้นเพของเบก้านั่นเอง
Sure.
ได้เดี๋ยวจะไปให้นะฮะแล้วก็ทิ้งท้าย
Thanks. Obviously, don't mention this to Becca, right?
ไว้บอกว่าอย่า ทำให้เบก้าเนี่ยรู้สึกตัวนะครับโอเคไม่รู้ตัวอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่นี่เลยไปหาข่าวหรือนายอำเภอนะฮะไปถามว่าทำไมถึงเรียกว่าอเล็กซ์
Of course not.
จริงๆมันมีเรื่องราวอีกมากมายนะซึ่งผมไม่ได้หยิบมาก็เอามาแต่อันที่มันเป็นเนื้อหลักๆนะฮะอย่างเช่น quest ของวิล เกอร์สันนะครับ
I trust you're keeping your nose clean.
ที่มีข่าวลือว่าครอบครัวของวิลเกอร์สันนี่เป็นมาเฟียคอยไล่ไถทรัพยากร ชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเราก็เลยไม่ได้เอามาพูด
All squared away?
ครับอ่ะเดี๋ยวมาถามนี่ดีกว่าฮะข่าวอยู่ไหนฮะ
I'm looking for Carl. Anybody see him?
The sheriff? Yeah. He went out about an hour ago.
อ๋อไม่ อยู่ฮะไม่อยู่มาสักพักแล้ว
Said he was going to hunt down this feral bastard that's been stalking our patrols.
บอกว่าจะ ไปตามล่า feral นะ ครับซึ่งเขาก็ไม่รู้
I don't know how long he'll be,
ว่า
but I can tell you where to look.
ล่าไปถึงไหนแล้วโอเคขอบคุณมากเดี๋ยวไปตามหาเองก็ได้ซึ่งก็มีพื้นที่อยู่3ที่โอเคได้
Appreciate it.
มาเริ่มกันที่ที่ใกล้ที่สุดของเรานะครับอุ้ย alert ละฝูงซอมบี้ alert มากันแน่ๆเลยนี่แค่เดินผ่านแบบนิดเดียวเองนะฮะ
Hello? Carl, hey.
อ้าว ข่าว
Wanted to talk to you for a sec.
ไหนวะ ไหนข่าววะชิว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  เสียงจากห้องนี้ป่ะเมื่อ
Bitch has killed 4 of my people in the last 3 days.
กี้เข้าไปนี่ไงโหชอบแอบจังเลย sheriff กำหมัดเลย
Had no plans on being number 5, so keep your mouth shut and your eyes open.
ฮะพยายาม จะฆ่า feral เลยครับเพราะว่าไอ้ feral เนี่ยมันฆ่าคนของเขาไป4คนได้นะก็เลยมาตามล่า feral ตัวนี้แหละครับส่วนตอนนี้ฮะฝูงซอมบี้ alert ฉันหลักขอโทษจริงๆแต่ช่วยตีหน่อยเถอะ <laughs> โอเคหมดยังไม่หมดนี่อีกตัวหนึ่งเอ้ายังมีอีกไม่เยอะแต่ไม่ต้องถึงมือเราก็น่าจะเคลียร์ได้แล้วนะครับอ้าวคุยสักหน่อยแล้วกันนะของติดไม้ติดมือกลับบ้านก่อนที่จะไปล่า feral ขอบคุณครับ <laughs> เกลือมากเลย ไม่คุยแม่งแล้วไปดีกว่า อยู่ตรงนู้นฮะ3จุดให้เราเลือกเลยนะครับไป รถแรงๆของผมนี่แบบอุตส่าห์ทนุถนอมจนควันขึ้นแล้ว <laughs> รถคันนี้แบบแรงมากเลยนะฮะเหมาะสำหรับเอาไปวิ่งระยะไกลฮะแต่เดี๋ยวเอานี่ก่อนนายอำเภอจับไปให้ล่อออกมาข้างนอกฮะว่าจะเข้าไปข้างใน เอาโผล่มายังไงเนี่ยครับแล้วเมื่อกี้ยิงไม่
I'm distracted.
โดนด้วยยังไงข้ามมาตรงนี้
Get back to Skull.
ตรงนี้
Answer any questions you want.
ตรงนี้โอ้
That's that then.
ว้าว
Now,
ยิงโดนเฉยฮะแล้วเข้ากระบาลเต็มๆเลย <laughs> โอเค
Tell me about that girl at the ranch. Becca?
Becca?
เรามาคุยกันเรื่องเบก ก้าดีกว่า
You mean Alex? Oh, hell. I hope I didn't cause her any problems with that.
เหมือนนายอำเภอจะรู้สึกผิดนะฮะว่า
I mean,
So you do know her?
ทำให้เธอเนี่ยมีปัญหาน่าจะหลุดพูดชื่ออ
yeah,
เล็กออกไปนะครับคนในกลุ่มก็
I know her.
เลยสงสัย
Busted her for solicitation and possession of.
และก็เหมือนว่า sheriff นี่เคยจับเธอมาบ่อยนะครับซึ่ง
She was a prostitute.
Mm-hmm.
มายาก็
Good kid, though.
เดาๆออกว่าเป็นผู้หญิงขายบริการนะ
I tried to get her cleaned up and off the streets,
ฮะและก็เดาถูกซะด้วยนะ
but
Sheriff นี่พยายามที่จะ ล้างประวัตินะ
She wants to call herself Becca now, and that's her business.
ครับเลยการไล่ ออกไปให้ไปอยู่ที่อื่น อย่ามาที่ นี่แต่ก็ทำไม่ได้
Well, thanks for the info.
นั่น ก็เลยเป็นเหตุผลที่อเล็กซ์เนี่ยเปลี่ยน
Guess I've got a decision.
Look,
ชื่อเป็นเบคก้า นั่นเองนะครับ
I don't know what you're asking for, but if you want my advice,
เขาก็แนะนำฮะ ว่าเรื่อง
some things ought to stay in the past.
พวกนี้ฮะพยายามอย่าไปคุยเลย ปล่อยมันเป็นอดีต
Anybody deserves a clean slate, it's that good.
ไปนะครับซึ่งแน่นอนฮะทุกคนก็มีอดีตนะไม่อยากให้ใครมาขุดคุยนะฮะอาจจะเคยทำผิดมาก่อนเคยทำอะไรผิดพลาดมาก่อนแต่ปัจจุบันเนี่ยฮะสำคัญที่สุดเนาะสุดท้ายก็อยู่ที่เราแล้วนะฮะว่าเราจะเลือกจะบอกคอนตินยังไงบอกเรื่องจริงหรือว่าจะโกหกยังไงดีเดี๋ยวขอคิดก่อน ซึ่งผมมาคิดดูแล้วนะฮะบางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องบอกจริงๆแหละเรื่องนี้ก็ไม่ได้สำคัญมากมายเพราะงั้นฮะผมว่าผม จะไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวมาลองดูนะฮะว่าปฏิกิริยานี้จะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่ไม่บอกความจริง
How's things?
เกี่ยวกับเบคก้าหรืออเล็ก
Find anything out?
ซึ่งก็มี choice ว่าจะบอกหรือไม่บอกงั้น no ไปนะฮะแนะนำว่าไม่ต้องไปยุ่งกับอดีตฮะช่างมันไปเถอะโอเคเคลียร์แบบเงียบเงียบ เงียบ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 เลย เอ้า ไม่พูดอะไรเลย <laughs> เฮ้ยไม่พูดอะไรสักคำจริงอะ อารมณ์เหมือนโกรธเราเลยอะเดี๋ยว ต้องสร้างความสามัคคีกันสักหน่อยมานี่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  มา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 ลากเข้าบ้านมาเข้ามาเร็ว มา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 นี่ลีมานี่มานี่อยู่กันครบเลยนะฮะมาสร้างความสามัคคีกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน <laughs> ไม่ใช่เลยเหรอเดี๋ยวผมจะออกรถครับแล้วเดี๋ยวมันจะตามเข้ามาบ้านเราเรามาเคลียร์ตรงนี้กันเลยดีกว่ามาเข้ามาเร็วอาหารเย็นมาเสิร์ฟแล้วนะฮะ dinner serve <laughs> อ่ะ มาน้อยจังวะ ทำไมไม่เข้ามาแบบเยอะๆที่เราเห็นนะมันมีเยอะกว่านี้นะฮะมันเข้ามาแบบกระปิดกระปอยมากเลยมานี่เร็ว โอ้โหโดนแล้วครับแต่เพื่อนช่วยไม่ทันนะฮะโอเคน่าจะสามัคคีกันขึ้นนะฮะไม่ต้องสงสัยอะไรแค่อยู่ด้วยกันแล้วสบายใจทุกอย่างก็น่าจะโอเคมากินกันแล้วแล้ว เดี๋ยวช่วยสักหน่อยมันเริ่มเยอะแล้วฮะมันเริ่มเคลียร์ไม่ทันแล้วฮะมันเริ่มเยอะมากๆจริงอู้ยังมาอีกกลุ่มหนึ่งคราวนี้เวลาเราออกรถนี่น่าจะไม่มีตัวอะไรตามมาที่บ้านแล้วนะฮะนี่ผมจะ finish ก็ไม่ได้ finish สักทีอ่ะหมดยังมากันให้หมดฮะตรงนี้มีคนเยอะครับมากันให้หมดฮะมา น่าจะหมดแล้วฮะ หมดกลุ่มนี้ก็น่าจะหมดละเริ่มออกไปข้างนอกกันแล้วฮะเราไปช่วยข้างนอกกันดีกว่านี่กระโดด dog kick ไปนะครับแล้วก็ปั๊มเข้าไป โอ้ยยังมีอีกบานเลยมาครับมา วันนี้ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะ quest ของเบกก้านี้ก็น่าจะหมดละไม่มีใครสงสัยอดีตอะไรมากมายเดี๋ยวใน part ต่อไปนี้จะเป็นยังไงก็ติดตามชมกันต่อไปเลยครับวันนี้เดี๋ยวเราไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันฮะเคลียร์ซอมบี้ผมว่าจะกลับแล้วก็จะพักแล้วนะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยฮะขอขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับปั๊มไม่โดนด้วย
Sounds like there's some commotion out there.